เมื่อวานนี้พบอาวุธกันทั้งสามจังหวัดปริมณฑลเลยนะครับตั้งแต่สมุทรปราการพบอาวุธสงครามถูกเอามาทิ้งริมถนนกิ่งแก้วจำนวนมากช่วงเกือบหกโมงเย็นเมื่อวาน ตำรวจที่บางแก้วนะครับรับแจ้งวัตถุต้องสงสัยถูกเอามาทิ้งในกองขยะใกล้โรงแรมแกรนด์อินคัมริมถนนกิ่งแก้ว ไปตรวจสอบนะครับ พร้อมกับทั้งชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่ทหาร ริมถนนกิ่งแก้วที่รกร้างมีกองขยะอยู่ริมถนนพบถุงกับกระสอบภายในวัตถุวัตถุต้องสงสัย มาวางกองในกองขยะมีแผ่นป้ายโฆษณาปิดทับ กันคนไม่เกี่ยวข้องออกก่อนก่อนที่จะเอาเชือกมาผูกติดแผ่นป้ายซึ่งเป็นไปตามยุทธวิธีเก็บกู้ระเบิดเบื้องต้น สุดท้าย พบว่านี่กู้ระเบิดท่ามกลางสายฝนนะครับ ใช้เวลาเก็บกู้หนึ่งชั่วโมง ในถุงมีอาวุธสงครามหลายชนิดจำนวนมากคือเครื่องยิง อาร์ พี จี หนึ่งกระบอกปืน อาก้า สี่สิบเจ็ด หนึ่งกระบอกปืนคาร์บินหนึ่งกระบอกเครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หนึ่งกระบอกหัวกระสุน อาร์ พี จี หนึ่งหัวกระสุน ห้าจุดห้าหก เอ็ม สิบหก เก้าสิบเก้า นัดกระสุน เจ็ดจุดหกสอง เก้าสิบสี่ นัด
สารละลายไดนาไมต์ยี่สิบสาม ชิ้น บูสเตอร์ หนึ่ง ท่อน มีระเบิด ที เอ็น ที แท่งขนาดครึ่งปอนด์อีก เจ็ด ลูก แล้วก็ขนาด สี่ซี
ซีโฟร์
ซี โฟร์ ขออภัยนะคะ ขนาด ซี โฟร์ หนึ่ง ปอนด์อีก หนึ่ง ลูก มีแมกกาซีนอาก้า หนึ่ง แม็ก มีระเบิดอีก สาม ลูก แล้วก็มีลูกระเบิดไม่ทราบชนิดที่ผลิตจากจีนอีก หนึ่ง ลูก
มีเชื้อประทุอีกด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับอีกจำนวนมาก
เยอะเลย
โอ้โหนี่ริมถนนเลย คาดว่าคงจะเอามาทิ้งเพราะกำหนดเวลาคือยี่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ปทุมธานีบ่ายโมงครึ่งเมื่อวาน